สวัสดีครับ ผมนัทนะครับจากเพจน้ำมะนาวแฟชั่นนะครับเราก็จะมาเข้าเนื้อหาก่อนนะครับ ก็รูปนี้นะครับก็คงเคยเห็นกันแล้วนะครับ ว่ามันเป็นแนวรับแล้วก็แนวต้านนะครับ เส้นสีเหลืองแล้วก็เส้นสีฟ้านะครับ ซึ่งแนวรับแนวต้านเนี่ยถ้าแนวรับเนี่ยเราจะตียังไงก็คือเรามันก็จะมีโดจิใช่ไหมครับหรือเป็นอ่ากราฟลงมาแล้วมันก็เด้งขึ้นไปเนี่ยแปลว่าตรงนี้มันจะเป็นแนวรับนะครับ หรือแนวรับในอดีตนะครับ พอเราตีเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยเมื่อกราฟมันเคลื่อนที่ไปเรื่อยเนี่ยแล้วมันมาถึงแนวรับของเราต่อนะครับ ตรงนี้แหละครับเราก็จะพิจารณาว่ามันจะทะลุลงมาหรือจะกลับขึ้นไปนะครับณตรงนี้แหละคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาค้นหานะครับจุดเข้านะครับณตรงนี้เนาะก็ถ้าดูแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องน้ำมัน iqoption ของเราด้วยนะครับ มาครับก็มาเริ่มกราฟจริงกันได้เลยนะครับ ก็วันนี้เราก็จะมา กดเข้ากันเลยนะครับ ผมที่ผมกดเข้าตรงนี้นะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นไส้เทียนนะครับ นี่ตรงนี้นะครับหนึ่งที่เนาะแล้วก็ตรงนี้นะครับณโซนตรงนี้นะครับ ผมมองว่ามันเป็นแนวโซนแนวรับนะครับ ซึ่งเวลากราฟมันจะลงมาเนี่ย มันควรจะพักตัวตรงนี้ก่อน นะครับ ผมก็จะตีไว้ตรงนี้เลย เนาะ อ่าสังเกตดูได้เลยนะครับ ว่าถ้ากราฟพุ่งลงขึ้นแรงอย่างไรอย่างประมาณนี้นะครับ เราจะสันนิษฐานว่ากราฟแรงนั่นเองเนาะซึ่งถ้ากราฟแรงเนี่ยเหมาะเหมาะกับการเล่นไส้มากเลยนะครับ ไส้หมายถึงว่าลงมาแรงๆปุ๊บเรากดสวนขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับ ผม โอเคไม้นี้ก็วินไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองว่า กราฟเนี่ยมันน่าจะลงลงมาต่อนะครับ เนื่องจากว่าโมเมนตัมขาลงเนี่ยมันมีมากนะครับผม โอเคนะตรงนี้ก็น่าจะทะลุไส้ลงมาหมดแล้วนะครับ โอเค ไปต่อที่ กราฟอื่นกันดีกว่านะครับผม กราฟ อี ยู นะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่มีจุดเข้านะครับ ก็ไปกันต่อ เอ เจ นะครับ ตรงนี้ผมตีไว้ตั้งแต่บ่ายแล้วนะครับ ซึ่งถ้าตรงนี้ปิดแล้วเป็น อ่า ยิ้มนะครับ รูปยิ้มเนาะหรือเป็น อ่า ยังไงอ่ะ เอส เอ ห้า ชี้ขึ้นเนี่ย เราก็จะกดคอขึ้นไปได้เลย แต่ตอนนี้ผมมองว่าเฮ้ย มันน่าจะเจอแนวแถวๆนี้หรือเปล่านะ ผมก็จะลบเส้นนี้ก่อนนะครับ นี่แนวนี้นะครับ อ่ะถ้าเป็นแนวนี้จริงๆนะครับ ถ้าแท่งนี้ปิดแดงได้เนี่ย ผมแท่งถัดแท่งถัดไปเนี่ย ผมก็จะพุทลงมาเลยนะครับ หรือกดลงมาเลยทันทีเลยนะครับ โอเค ผมก็จะใส่เงินก่อนนะครับ สามจุด ห้าแปด นะครับผม ตรงนี้ก็ ผมจะกดพุทแต่กดไม่ทันนะครับ หน้าตรงนี้เนาะ ถ้าเราได้บนๆนี่ก็จะดีมากเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็รอจังหวะที่มันย่อตัวนะครับ โอเค ถ้ากราฟไม่ย่อตัวแล้วเนี่ย เราก็จะหาแนวใหม่เลยนะครับ ก็คือแนวตรงนี้เนาะ ถ้ามันวิ่งถึงผมก็กดขึ้นเลยนะครับ โอเค ถึงนะครับ ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมองมาสักพักแล้ว เพราะว่ามันเป็นไส้ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ก็คือรูปนี้เนี่ยก็คือรูปที่ผมเอาไว้หน้าหน้าคลิปนั่นเองเนาะ ซึ่งผมก็มองว่า เออ มันก็น่าจะพักตัวก่อนแหละนะครับ ณ บริเวณตรงนี้นะ เพราะว่าสังเกตดูจีค่อนข้างเยอะมาก แล้วก็ไส้เยอะมากนะครับ แล้วก็เวลามันสามารถสัมผัสเส้นตรงนี้แล้วเนี่ย แท่งเขียวก็จะขึ้นแรงมากเลยนะครับ สังเกตดูเนาะ โอเค นี่ก็นะครับ ก็ถ้าเราไม่ทันบนนะครับ แล้วก็มาเล่นในจังหวะด้านล่างก็ได้นะครับ แต่ในจังหวะด้านล่างเนี่ย เราก็ต้องรอให้กราฟนะครับ ไปถึงเส้นที่เราคาดหวังไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าใกล้ถึงปุ๊บเรากดเลยนะครับ ไม่ใช่เนาะ ถ้าถึงเป๊ะเลยพอดีนะครับ เราก็กดขึ้นได้เลยทันทีนะครับ โอเคนะครับ สังเกตว่ากราฟถัดไปนี้ทะลุลงมาแล้วนะครับผม โอเค จังหวะนี้ก็เป็นจังหวะที่ค่อนข้างที่จะเสี่ยงเลยนะครับ ในสำหรับการที่เราจะเล่นตามเทรนด์นะครับผม โอเค ผมขออนุญาตลบกราฟเก่าออกก่อนนะครับ เพราะว่าเข้ามาปุ๊บกดเทรดเลยนะครับผม เปลี่ยนคู่เงินคู่แรกก็เอาเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค ไปที่ เอ็น แซด ดี ยู เอส ดี นะครับ โอเค ตอนนี้ก็มีแนวแนวนึงนะครับ ก็น่าจะทะลุไปแล้วนะครับ นะตรงนี้แล้วก็หาจังหวะเล่นไม่ได้นะครับ เพราะว่าจังหวะเล่นของเราที่เราเล่นเนี่ยก็คือเล่น เราจะเล่นจังหวะที่จะเป็นไส้อย่างเดียวเนาะ ทำไมเราถึงเล่นไส้ในวันนี้ เพราะว่ากราฟมันแรงนะครับ ถ้าสังเกตดูดีๆเนาะ ตรงนี้ผมมองมาครับว่ามันทะลุลงมานะครับ ไม่รู้ว่าจะทะลุจริงๆหรือเปล่านะครับ ผมก็รอจังหวะที่มันกลับขึ้นไปนะครับ หรือจังหวะย่อตัวนั่นเองเนาะ โอเค ผมกดในตรงนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าทะลุจริงๆหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไส้ค่อนข้างเยอะมากตอนนี้นะครับ อีกใจหนึ่งเราก็คิดว่ามันเป็นไซด์เวย์ อีกใจหนึ่งเราก็คิดว่ามันทะลุนะครับ ผมเลยคิดว่ามันทะลุดีกว่า ตอนนี้ก็รอลุ้นนะครับ สรุปไม่ทะลุนะครับ ไม้นี้ ซึ่งผมก็จะเล่นแบบอ่า loss scale ด้วยนะครับ วันนี้เราจะเล่นแบบ win scale กับ loss scale นะครับ เล่นปะปนกันไป เราจะให้ดูเทคนิคเป็นหลักนะครับผม โอเค แพ้นะครับ ไม้นี้เราก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็มาดูครับว่าเราแพ้เพราะอะไรเนาะ ตอนนี้มันก็กลับขึ้นไปแล้วนะครับผม ก็เราคิดว่ามันน่าจะเป็นไซด์เวย์จริงๆแล้วแหละ เพราะว่าเราคิดว่ามันจะทะลุลงมาแล้ว แต่มันไม่ทะลุ มันกลับดันขึ้นไปใหม่ แปลว่ามันก็ควรน่าจะเป็น อ่า ไซด์เวย์นะครับ ไซด์เวย์เล็กๆนะครับ นี่ผมก็กำลังที่จะคำนวณเงินกันอยู่นะครับ ว่าผมจะกดไม้เท่าไหร่ดีนะครับ ผมก็กดไปประมาณ ห้าจุดหก นะครับ ผมก็ กด ห้า จุดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้เลขมัน อ่า ได้เท่ากับที่เราได้กำไรเมื่อกี้นะครับ หรือประมาณ loss scale เนาะ โอเค ตอนนี้คงเป็นไซด์เวย์ขนาดเล็กนะครับ ผมกำลังดูนะครับว่าเออมันจะไปทางไหนนะครับ การเล่นของผมเนี่ยผมก็จะซูมเอามาดูก่อนว่าทิศทางมันจะไปทางไหนนะครับ หรืออดีตเนี่ยมันเคยวิ่งยังไงนะครับ ผมก็จะเล่นตามจังหวะตรงนั้นเลยนะครับ อืม โอเค ตรงนี้นะครับ รอมันย่อตัวลงมาลึกๆนิดนึงนะครับ ผมก็จะกดกอขึ้นไปแล้วครับ อืม ณ ตรงนี้นะครับ ข้อผิดพลาดของเราก็คือว่าเมื่อเวลาเรากดแล้วเนี่ย กราฟมันขึ้นมาพอดีเนี่ย ถ้าเราเอามือออกไม่ทันเนี่ย เราก็จะติดมืออย่างไปประมาณนี้นะครับ ก็ข้อเสียก็คือว่า ถ้าเรากดได้จังหวะพอดี มันก็จะกดตรงที่จังหวะที่ดีนะครับ แต่ถ้าเรากดปุ๊บแล้วกราฟมันขึ้นมาพอดีเนี่ย เราอาจจะ เสียจุดในเสียเขาเรียกว่า อ่า เสียแต้มหรือเสียประมาณว่าเสียเสียในจุดเข้านะครับ ก็คือว่าได้จุดเข้าพลาดนั่นเองเนาะ ง่ายๆ โอเค ตอนนี้เราก็เหลือ ยี่สิบสอง เหรียญแล้วนะครับ ถ้าแพ้เนี่ยเราก็มี budget เหลือ ยี่สิบ เหรียญนะครับ คือเราตั้งไปว่าถ้าเราเสีย สิบ เหรียญเราจะหยุด ถ้าเราได้ สิบ เหรียญเราก็จะหยุดนะครับผม โอเค ไม้นี้ก็ win ไปนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้ก็คือมันอยู่บนเส้นเรียบร้อยแล้วเนาะ พอมันอยู่บนเส้นแล้วเนี่ยเราก็รอย่อตัวแล้วก็กดคอขึ้นไปนะครับ คลิปเก่าๆมีนะครับผม โอเค ถ้าเป็นเทรนขึ้นจริงๆเนี่ย มันจะขึ้นไปเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น sideway เนี่ย สังเกตว่าที่ผมชี้เมาส์ไหมไหมไหมครับ ในก่อนหน้าเนี่ยมันก็จะมี doji เนาะ ซึ่งมันก็เป็นแบบ sideway เล็กๆแหละ นะตรงนี้เราก็ไม่ควรเล่นนะครับ แต่กราฟเนี่ย มันก็แบบ เออ มันก็น่าเล่นอยู่นะครับ ที่แบบเราเราจะน่าเล่นที่แบบ หาจุดเข้าที่ เสี่ยงๆนะครับ มันก็ได้อีกอรรถรสหนึ่งนะครับ อ่า ผมเป็นอะไรไม่รู้ครับกับ เอ เจ เนี่ยผมน่าจะติดใจมันอะไรไม่รู้นะครับ ที่จริงเนี่ยคู่เงินอื่นก็มีนะครับ ที่เป็นเทรนอะไรสวยๆเนี่ย โอเค ณ ตรงนี้นะครับผมก็มองว่า เอ่อ มันจะเป็น เราจะพุทลงมานะครับ เพราะว่าแท่งก่อนหน้าเนี่ยไส้เนี่ยกลืนกินไปนะครับ พอมันกลืนกินเนี่ยเราก็จะมองว่า อ๋อ เออ มันกลืนกินแล้วนะ เราก็จะกดพุทลงมาได้เลยนะครับ เนื้อมันกลืนกินกันนะครับ สังเกตดูเนาะ แท่งแดงเนี่ย เยอะกว่าแท่งเขียวนะครับ หรือเนื้อแท่งเขียวนั่นเองเนาะ แล้วก็ก่อนหน้าเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าเป็นโซนแล้วกันเป็นโซนแนวต้านนะครับสังเกตไส้แท่งเขียวกับไส้ของโดจินะครับอยู่ในแนวแนวเดียวกันเลย นะครับเราก็จะกดพุทลงมานะครับในตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นเทรนนะครับคือเป็นเทรนลงจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดรูปแบบนี้จริงๆนะครับเราก็จะสามารถ กด put ได้เลยนะครับไม่ต้องรีรออะไรเนาะแต่ถ้าเป็น sideway เนี่ยเราก็คนอาจจะระมัดระวังนะครับผมอย่างนี้นะครับ ก็แพ้ในสามวิสุดท้ายก็มี นะครับแบบนี้นะ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เหลือประมาณยี่สิบเก้าเหรียญนะครับ ก็ไปต่อกัน เมื่อกี้ขออภัยนะครับเพราะว่าหลุดนะครับ แล้วก็มาต่อกันตรงนี้เลยพอครับผมแล้วก็กดไปอีก ห้าจุดเจ็ดสาม เหรียญนะครับเพื่อว่าให้เราได้เนี่ยประมาณเอ่อ ประมาณเท่าไหร่นะประมาณสามสิบเหรียญกว่าๆนะครับ โอเคณตรงนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็คือมันเป็นไซด์เวย์ มันก็เป็นไส้บริเวณนี้แถวนี้นะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ อี เอ็น นะครับ ตอนนี้เราก็มี สามสิบสี่จุดสี่หนึ่ง แล้วนะครับเราขาดอีกประมาณ หกเหรียญนะครับ หกเหรียญผมก็จะใส่ประมาณเจ็ดไปเลยดีไหมหรือ เจ็ดจุดห้า นะครับเพราะว่าให้มันกดทีเดียวปุ๊บแล้วมันจบงานเลยนะครับ ถ้าไม่จบเนี่ยเราก็ต้องไล่มาใหม่นะครับไล่มา สามสิบสี่จุดสี่หนึ่ง ใหม่อีกทีนึง นะครับเพราะว่าเป็นเทคนิค loss loss scale เนาะ ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยต้องจำจริงเนี่ยก็ต้องมีเงินมากพอสมควรนะครับที่จะตามได้เนาะแต่ผมก็ใช้ประสบการณ์นะครับที่ผมใช้เทรดเงินน้อยๆเนี่ยสามารถวนไปวนมาได้นะครับ แต่ถ้าผิดพลาดจริงๆ สองสามไม้ติดอะไรประมาณนี้ก็สามารถล้างพอร์ตได้เลยนะครับ ก็เทคนิคนี้เนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียนะครับก็เหมือนดาบสองคมนะครับผม ตอนกำไรเนี่ยเราก็อาจจะได้กำไรน้อยนะครับแต่ตอนเสียนะอาจจะเสียเยอะมากเลยนะครับเทคนิคนี้นะถ้าฝึกมาไม่ดีนี่ก็ เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ โอเคมาต่อในเรื่องของเทคนิคกันต่อเนาะ ตอนนี้ผมมองว่ามันเป็นเทรนลงแล้วเนี่ยมันอาจจะกลับขึ้นไป test เส้นแล้วก็ เราก็จะ put มาในจังหวะตรงนี้เนาะ รอกราฟขึ้นไปก่อนนะครับ โอเค ซึ่งที่ผมรีบกดเนี่ยก็คือว่ามันจะจบแล้วนะครับแล้ว ถ้าเราไม่รีบเข้าก่อนเนี่ย เราอาจจะเสียผลประโยชน์หรือเราอาจจะเสียแบบ ประมาณว่าเฮ้ยเราไม่กดอะอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเรากดเร็วเกินหรือกดไวไปนะครับเราก็จะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับก็คือว่ากดไปปุ๊บอ้าวกราฟเด้งขึ้นไปเฉยเลยนะครับ ก็มีข้อดีกับมีข้อเสียเหมือนเดิมนะครับ กดไปก็ได้ไวแล้วก็เสียไวนะครับกดช้าก็คือจะมาเสียดายทีหลังนะอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เหลือยี่สิบหกเหรียญนะครับเดี๋ยวเราก็ปั้นกลับไปใหม่นะครับโดยการที่เราจะใส่ไปประมาณเอ่อ เท่าไหร่ดีนะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ ยี่สิบหกจุดเก้าหนึ่ง นะครับ เราใส่ไปให้ได้ เจ็ดจุดห้า เหมือนเท่าไม้เมื่อกี้นะครับ คือเมื่อกี้เรากด เจ็ดจุดห้า ใช่ไหม แล้วก็จะกดให้ได้ไม้นี้ได้กำไร เจ็ดจุดห้า นะครับ เพื่อว่าจะทดแทนไม้เมื่อกี้ไปเนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเทคนิคนี้ก็ต้องมีเงินพอสมควรนะครับ แต่ถ้าใครชินกับเงินน้อยๆแล้วเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ แนะนำประมาณ ห้าสิบ เหรียญอย่างต่ำนะครับผม โอเค ตัวนี้ก็กราฟกำลังจะลงมานะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้กินกินไปสองแท่งเลยนะครับ ผมจะรอวิวีสุดท้ายนะครับ ว่าให้มันขึ้นไปก่อนแล้วผมให้กดพุทลงมานะ โอเค กดเลยนะครับผม สองหนึ่งศูนย์ กด นี่นะครับ แนวนี้นะครับที่ผมตีไว้เนาะ เพราะผมคิดว่ามันกลืนกินไปสองแท่งแล้วเนี่ย บวกกับเป็นเทรนลงด้วยเนี่ย ผมว่ามันต้องพักตัวก่อนแน่นอนนะครับ ก็อย่างคลิปก่อนหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ ท้ายคลิปก็คือว่า เรามองเทรนหลักก่อน มองเทรนหลักปุ๊บเราหาแนวย่อย หาแนวย่อย หา เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วก็ดูแท่งเทียน ประมาณนี้นะครับ ผมก็เรียงไล่มาเลย เทรนลง กลืนกิน ใต้เส้น โอเค กดอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราได้ สามสี่จุดสี่หนึ่ง ละ ไม้สุดท้ายนะครับ ไม้นี้ผมก็จะจดกด เจ็ดจุดห้า เหมือนเดิมนะครับ แพ้ชนะนี่ก็คือปล่อยเลยนะครับ เพราะว่า มันวนมาสองรอบแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้ผมก็จะใช้จุดพิจารณาเป็นสำคัญเป็นพิเศษเลยนะครับ ว่า ไม้เดียวเนี่ยเราควรจบงานได้ละ แต่จริงๆเนี่ยถ้าใครมีเวลามากๆเนี่ยเราอาจจะกดย่อยก็ได้ครับ อาจจะกดทีละสอง สอง สองขึ้นไปก็ได้ โอเค แล้วก็มา รอจังหวะตรงนี้กันนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ เป็นโดจินะครับ กับกราฟชน สังเกตนะครับ แท่งเขียวเนี่ย ชนมาปุ๊บแล้วมันก็ลงมานะครับเดี๋ยวผมจะวงมาให้เนาะ โอเค ตัวนี้เรารอลงมาบริเวณเส้นที่เราตีไว้ก่อน พอมันใกล้ลงมาถึงบริเวณที่เราตีไว้เนี่ย อ่า ตรงเนี้ย เราก็จะกดขึ้นไปนะครับ ลองลงมาอีกทีนึง สิบ วิแล้วนะครับ โอเค ลงมาไหม ห้า โอเค ผมกดตรงนี้เลยนะครับ เราก็ได้จุดที่ดีค่อนข้างดีเลยนะครับ โอเค นี่นะครับ ตรงนี้นะครับผม ก็ผมมองว่าเป็นโซนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันเป็นเทรนขึ้นด้วยนะครับแล้วก็โมเมนตัมขาขึ้นเนี่ยมีค่อนข้างมากเลยนะครับ แต่ถ้าวันนี้เนี่ยมันแรงนะครับอาจจะเกิด แบบนี้นะครับผม <laughs> โอเคครับก็วันนี้ก็เพียงพอแค่นี้ก่อนนะครับก็ วน สามสิบสี่จุดสี่หนึ่ง มาสามรอบแล้วนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ขอพักเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็วันอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะอัดคลิปมาให้ใหม่นะครับว่า เทคนิคอื่นๆเนี่ยมีอะไรบ้างมีอะไรอัปเดตเนี่ยผมก็จะอัพลง YouTube ให้นะครับว่าเฮ้ย เทคนิคนี้มันสามารถเล่นกับ SMA ห้า สามารถเล่นกับกราฟเปล่าได้ว่ะอะไรประมาณนี้นะครับผมก็จะลงให้นะครับ โอเคถ้าใครดูคลิปนี้เนี่ยเราชอบหรือไม่ชอบเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดถูกใจคลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ข่าวสารในเพจน้ำนาวชั่นของเรามีนะครับผมก็อย่าลืมไปกดติดตามนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับ